นี่ มาดิแขนขากูนะมาแล้วๆลีลาชักชะแค่คืออาดูกระถินเอาไม่ใช่ Arduin ฮาปะละไอสัตว์
ไม่เห็นจะหาตรงไหนเลย
เงียบปากไว้ไอ้กระรอกสีฟ้าดักอะฉายาของข้าก็คือนักรบมาสฟักพิทักษ์ตูดแม่ฉายานั้นมันทั้งแจ่มเหลือเกินพูดมาละเขินเขินหำใหญ่ก็ขอนนะจะบอกให้โอเคจังหวะนี้มาถึงเวลาแล้วที่เราต้องซุ่มดูศัตรูอยู่ในป่าสมุนไพรว่าต้องมีศัตรูที่เล็ดลอดออกมาจากป้อมของเขาแน่นอนเราจะต้องรอรอคอยรอแล้วก็รอแล้วรออีกรอไปเรื่อยๆไอ้สัตว์เอ้ยไม่มาสักทีถ้ากูยืนอยู่ตรงนี้อีก3 วิเลยกูขาไปตะคิวเนี่ยก็มันอยู่แม่งไอ้สัตว์โอเคตรงนี้แหละเหยื่อกูไอ้สลัดผักมึงมาจะเอ๋ผิดคนแล้วแต่กูขอวิ่งก่อนละกันมาสองทำไมวะแน่จริงมึงมาคนเดียวสิกูจะจัดการมึงให้ขี้เละไปเลยเชียบหายละเชียบหายละกูเชียบหายจริงๆเลิกตามกูได้แล้วไอ้พวกสลัดผักเอามันจะไปจ่าเรียบร้อยแค่กูไม่ทักทายนิดหน่อยถ้าเป็นวิ่งมาใส่กูซะยับเลยอ้าวไวโอเลตกูนอนแอ่งแมงสุดยอดฝ่าไม่ลืมหูลืมตาเลยโอเคจังหวะนี้นาตยามาสมทบเราก็จะขอทำให้พนุ่มมันถอดกลายเป็นศพนาตยาเอาหมาที่จูงมาด้วยตบมันสิ
ว้าวว้าวว้าวผมไม่ใช่หมานะครับ
ฟังยังไงก็หมาสลัดผักนี่มึงจะอะไรนักหนาว่าวันเดอร์วูแมนมันจะ3 หาว4 หาว 5 หาวก็นอนหลับเกินไปแล้วมึงอะโอ้ยแม่งเฮ้ยเดียวเซียนเอาสกูหำหดมึงเล่นน้ำแข็งทำไมเนี้ยถ้าไม่ตีว่าเธอมีผัวเป็นลิปโป้พี่จะจับเธอบัดทางบกให้ดูโอเคจังหวะนี้กองหน้าของเราคือหนุ่มมาเล็ดและก็แม่นางไวลอตนี่ก็พูดสลับกันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหตายเรียบถ้ารู้ว่าตัวเองเลือดน้อยแล้วทำไมมึงไม่กลับบ้านบูเหลือเกินคิดว่าตัวเองเป็นลูก GM หรือไงที่จะฆ่าไม่ตายนะขนาดกูเป็นพ่อ GM กูยังไม่คุยเลยเอ้าแต่ว่ากูคุยไปแล้วนี่นะ <laughs> คนตายในโลกไม่จำแต่ว่าคนหำดำนะหำไม่ขาวและจังหวะนี้เพื่อนซีเนียของเราวาบมาหาป้าบลัดคลิปกูไอสัตว์และจังหวะนี้ซีเนียบอกว่าฉันจะชดใช้ความผิดด้วยการเข้าให้นายและนายปะทะกับเธอนะงั้นก็จัดไปจับทบัตถึงบะและไอ้หนูเดี๋ยวจะพาไปใช้บริการนวดกระปูโดยกูเองที่ทำให้โอ้ my god พระเจ้าชอบมันยอดมากจังหวะนี้ถ้ามีน้ำหวานแล้วกูเป็นน้ำแข็งใสแน่นอนซีเนียอย่าเพิ่งหนีจัดการมันจับมันแหกตุลและยัดสมุนไพรใส่แล้วเอาไปย่างซะ อีกนิดเดียวก็ได้กินแพนด้าย่างสมุนไพรแล้วแต่มึงน่ะมาช้าไอ้หมาหลอดพัดอาหารเย็นเลยเห็นไหมและจังหวะนี้หิวจัดจะบอกให้ว่าหิวสุดๆกูจะถอดกางเกงแล้วทุ่มเทพลังหำใส่เมืองมันก็ปอมันถอดมึงไม่รอดหรอกนะอย่าวิ่งหนีให้เรื่องนี้มันดราม่าไปเลยเด้งขึ้นไปแล้วก็ตายซะดีมากพนุ่มมาหลอดชัดตูด support ได้จำสุดๆและจังหวะนี้มาหลอดปี้ตูดกูอยู่ข้างหลังมีศัตรูอยู่ในป่าสมุนไพรแต่เราอย่าเพิ่งไปสนใจสักเท่าไหร่เพราะข้างหน้าของเรานั้นพนุ่มมาหลอดเข้าอย่างเต็มที่เต็มเหนียวเข้าไปไม่บอกกูเลยไอ้สลัดผักมึงคิดว่ามึงเก่งนักหรือไง แม่นางเตียวเซียนอีกนิดเดียวก็เสียไม่ได้แล้วเชียวและจังหวะนี้มีศัตรูอยู่ข้างหน้า2ตัวและข้างหลังของศัตรูก็มีอีก1ตัวสงสัยจะเตรียมขยี้กูอย่างเต็มที่แล้วมั้งเนี่ยมาหลอดยินหำไปจังหวะนี้มันถอดเข้ามาฟันซีเนียวับมาไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลยข้างหน้าคือแม่นางเตียวเซียนกระโปรงสีชมพูใครๆก็รู้ว่าซีเนียจะเข้าไปแจกจังหวะนี้เขาวิ่งกลับมาด้วยความเหนื่อยล้าของพลังหำแต่ศัตรูไม่ยอมไป มึงจะกัดหำสีเนียวกูสลัดผักและจังหวะนี้คนตั้งเยอะตั้งแยะกูโดนคนเดียวนาตายาของกูโดนแพนด้าเด้าไตหาสลัดผักมันจะมากเกินไปแล้วนะไอ้แพนด้าไขมันอุดตัน มันจะเกือบโดนแช่แข็งละกูโอเคจังหวะนี้จะบอกว่ากลับบ้านเราเลือดรออยู่เป็นไงมาหรอมึงเห็นสเต็ปเทียบของกูเมื่อกี้ปะกูได้ช่วยเพื่อนได้ดีกว่ามึงมันจะเอาโหมึงทำเชี่ยอะไรกับมึงเนี่ยกูจะกลับบ้านได้อยู่แล้วเชียวเมื่อกี้น่ะอีวันเดอร์ฮีเมนสุดท้ายกูก็ตายคาป้อมไปสลัดผักเอ้ยและจังหวะที่พวกเราซุ่มอยู่ในดงสมุนไพรไอ้นาตายามึงออกไปทำเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยนั่นไงกูว่าแล้วไงไอ้ลูกครึ่งแพนด้าลูกครึ่งหมูโอ้โหโอ้โหมันทำซะเป็นน้ำแข็งใสเลยอีเตียวเทียน มาหลอดกูนี่ไปไม่รอเลยมันต้องอยู่เป็นแก๊งสิวะมันถึงจะเป็นทีมอีสปอร์ตระดับอบตได้โอเคจังหวะนี้เราจะมาซุ่มในป่าเหมือนเดิมซึ่งเปลี่ยนตัวจากนาตาย่าเป็นซีเนียลนอกจากนั้นกูกับมาแล้วก็อยู่อัดตูดกันตลอดนี่แหละโอ้ my god พนมน้ำแพนด้าเข้ามาในป่าสมุนไพรตายซะชิบหายละชิบหายจริงๆชิบหายสุดๆด้วยทำไมกูตายคนเดียวและจังหวะนี้ไวโอเลตของกูออกมาจากป่าพร้อมกับคำหนึ่งที่เธอพูดว่ากูออกเกาะมาเต็มไม่ได้ช่วยเฮียอะไรได้เลยซีเนียลกูนอนแอ่งแมงท่าตะแคงตีลังกาแต่จังหวะจะบอกว่า Arduin อย่างฉันจะทนไม่ไหวนั่นจะบอกให้แม่ชิบหายละชิบหายจริงๆชิบหายสุดๆมันสิเกินไปเลยเด้อวันเดอร์วูแมนอายไปเฮ็ดยังไงเจ้าเจ้าก็ไม่เฮ็ดอายแบบนี้ไอ้มันเอากูอีกแล้วอีเตียวเซียนและจังหวะนี้แม่นางวันเดอร์วูแมนเกิดขึ้นมาอีกครั้งพี่จะเอาขวานของพี่ทั้งตูดเธอเนี่ย กูเทพสุดแล้วกู pro player ที่ kill 3ตาย3 assist 3 6 3 3งวดนี้เต็งๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่จังหวะนี้เราจะปล่อยให้แม่นางไวโอเลตนั้นเคลียร์ creep ไปเพราะยังไงจังหวะนี้เราก็จะไปใส่เต็มด้านหน้าของเราเอาบะจะบะจะเอาบะจะจะจะทำไมมันเยอะขนาดนี้วิ่งดิครับรอยเยอะแล้วล่ะวิ่งดิครับนาตายานาตายาวิ่งไปเลยซีเนียซีเนียมึงอยู่ทางนั้นหาพ่อมึงอะและจังหวะนี้ข้างหน้าของเรานั้นคือแม่นางวันเดอร์วูแมนไอที่อยากจะเตรียมใส่ยับก็อยากจะทำอยู่หรอกนะเพียงแต่ว่าไอแพนด้ามึงโผล่มาจากไหนล่ะเนี่ยกูจะต้องกลับ กูจะต้องกลับกูบอกมาแล้วกูจะต้องกลับกูจะต้องกลับไปเด้อ <laughs> แบกเอ้ยยังไม่ได้นานโอเคจังหวะนี้กูรู้สึกว่าหัวก็เริ่มร้อนขึ้นทุกทีทุกทีละถ้าซื้อมามากครับและเทน้ำใส่มาตั้งบนหัวกูนี่รับรองว่าได้กินแน่นอน มันจะอะไรกันนักกันหนาว่าจังหวะนี้ใครจะเข้าไม่เข้ากูไม่สนแต่ว่าตอนนี้ทำไมโดนน้ำแข็งใส่แม่นางเตี๋ยวเสียนอย่างเงี้ยล่ะมันจะมากเกินไปนะนะไว้ไอ้พวกสังขังเรียบร้อยเรียบร้อยจริงๆวิ่งดิครับรอยเฮียอะไรนาตยาอิสระพักทำไม ตอนที่กูอยู่มึงไม่ใช่เลเซอร์ มึงไม่ใช่ตอนเพื่อนตายแล้วทำไมสีเดียว <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยแพ้จังหวะนี้ยังไงก็แพ้กูจะขอเอาขนตูดกูเป็นประกันเลยกางเกงในขาดดากด้วยตัวหนึ่งแสงแห่งความพ่ายแพ้ หมาสีเมียมึง